สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ มาพบกับพวกเรา
Luxury Property One Episode สามค่ะ
สามนะคะอ่าวันนี้นะคะจะ
เราอยู่ไหนกัน
จะพาน้องซาร่ามาชมโครงการที่ห้วยใหญ่ พื้นที่ดินใหญ่มากโครงการนี้แล้วก็มีมาทั้งหมด หก โครงการแล้วค่ะ เป็นโครงการที่เจ้าของโครงการเนี่ยเป็นวิศวะ
อืม อืม
คือค่อนข้างเรียกว่ามั่นใจในการก่อสร้างได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็เรามีมา หก โครงการเนี่ยขายหมดกับทุกโครงการตอนนี้เป็นโครงการที่ หก เหลือเฟสสุดท้ายค่ะ ไม่กี่หลัง
อืมโครงการก็ชื่อว่าโครงการ
บ้านพัทยา หก นั่นเอง คือเราอยู่พัทยาก็ต้องอยู่บ้านพัทยาไปเลย ถามว่าอยู่อยู่ไหน อยู่บ้านพัทยาจบ
ใช่
เออไม่ใช่บ้านพัทยาตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
ทำเลตรงนี้เดี๋ยวบอกก่อนน้องซาร่าถ้าเข้ามาก็มาได้จากมอเตอร์เวย์สายเจ็ดสายสามหนึ่งอ่าสายสามสามหนึ่ง
อื ม แล้วก็สามหก
สามหกหรือจะเข้ามาจากห้วยใหญ่ก็ได้ค่ะ ที่เป็นอ่าสุขุมวิท
อืม
นะเลยมาจะได้ไหว้พระด้วยไงใช่ปะ
ค่ะ <laughs>
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดโครงการแล้วกันค่ะ รอบๆว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำข้างในบ้าน
โอเค เออพี่บอลเราที่นี่เขามีส่วนกลางอะไรบ้างอะ
อ่าที่นี่ปกติแล้วบ้านพูลวิลล่าไม่ค่อยมีส่วนกลางค่ะน้องซาร่าแต่ว่าที่เนี่ยข้อดีก็คือส่วนกลางเราอะยี่สิบห้าบาทต่อตารางเมตรใช่ไหมคะก็จะมีสวนรอบบ้านนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีสระน้ำมีฟิตเนสด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ ยังมีฟิตเนสให้อยู่ซึ่งฟิตเนสก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะ ก็จัดว่าเครื่องครบอยู่เหมือนกันกับจำนวนลูกบ้านนะคะ
อืม ตัวดีไซน์ของคลับเฮาส์อะเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นหลังคาแล้วก็ลงมาค่ะปกติหลังคาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช้เป็นเหมือนร้านอาหารนะ
เออแบบดีไซน์เขาแบบว่าดูไม่เหมือนคลับเฮาส์ดูแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
modern structure อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นโซนที่แบบ
ค่ะ
relax เลยค่ะ ถ้าลูกบ้านคนไหนเนี่ยเลือก
อืม
unit ที่มันใกล้ๆคลับเฮาส์อะค่ะ ก็จะดีมากเลยเพราะว่าเหมือนคุณได้พื้นที่กว้างมากอะถนนแปดถึงสิบเมตรพี่ไม่ชัวร์เลยค่ะ แต่ว่าก็กว้าง
อืม
กว้างเกินเจ็ดเมตรแน่นอน
ใช่แต่กี้วัดกันเอง
ใช่แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องกลัวเรื่องร้อนค่ะ เพราะมันร้อนอยู่แล้วเมืองไทยไม่มีตรงไหนไม่ร้อน เราแค่มั่นใจในหลังคา เอส ซี จี ที่เรามีก็พอเนาะ หลังนี้พื้นที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวา เข้าได้สองประตู น้องซาร่าเปิดซีประตูนั้น แล้วก็อีกประตูหนึ่งนะคะ จะเป็นทางเข้าลงจอดรถค่ะ
ก็จอดได้ สองคันเนอะพี่เนาะ
โรงจอดรถที่บ้านเรามีหลังคานะ ใช่ไหมมาพักได้
อืม
<laughs> ก็ได้สองคัน รอบๆสวนตรงนี้จะกว้างมากนะคะ ก็คือจะได้ หญ้าเราจะปูหญ้าให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่าน
นี่สวนกว้างจริงๆ สามารถทำ terrace ได้จริงๆค่ะแถวนี้แบบ
ใช่หรือทำเป็นศาลาขึ้นมาอีกที่แบบไม่ให้ลมเข้าเนาะสระน้ำนะคะที่คุณเห็นเนี่ยถ้าไม่เอาไว้ตรงนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้ได้สามเมตรคูณ
อืม ใช่
เจ็ดจุดห้า เมตรนะคะบ้านหลังนี้นะคะอย่างที่ บอกไปก็คือพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางวาราคาเริ่มต้นที่เจ็ดล้านหนึ่ง
อืม
นะคะ เป็นไง
บ้านก็ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะคะเพราะแบบที่เขาเยอะมากมี space เยอะมากในการวางเฟอร์นิเจอร์เยอะมากๆเลยค่ะ
จะเป็น layout แบบรูปตัวทีน้องซาร่าเป็นแบบว่ามีโซนหน้าโซนกลางแล้วก็โซนห้องนอนที่แยกออกมานะคะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าขนาดพื้นที่ใช้สอยค่ะสองร้อยเจ็ดสิบแปดตารางเมตรเนาะภายในบ้านเนี่ยสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเชิญชมทางส่วนครัวก่อนเลยครัวก็จะให้มาแบบนี้ค่ะมีครัวยุโรปแล้วก็ซาร่าชอบครัวไทยเปล่า
อืม ก็ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็ต้องอยากทำอาหารไทยเนาะ
ใช่ถ้าจะทำครัวไทยเชิญนี่เลยค่ะ
ก็ <laughs> มีกระจกเปิดออกไปสองคนทำอาหารข้างนอกได้ด้วยค่ะสำหรับครัวไทย
ใช่ถ้าคุณอยากทำผัดกะเพราแบบแรงๆทำฝั่งนี้นะคะข้างนอก ข้างในก็จะเป็นครัวยุโรปแล้วก็ตัวนี้จะเป็น island เตรียมอาหารค่ะก็จัดว่าใหญ่มากเลยนะคะของซาร่าดูดิ กว้างอะ่ะแล้วก็จะมีบิวนะคะก็คือจะมีเอ่อเวลาที่เราเลือกเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจของทางโครงการกับเฟอร์นิเจอร์ list ที่เขาให้มานะคะงานก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นค่อนข้างเรียบเนาะ
Built-in ออกสไตล์แบบ
เรียบหรู
Modern Contemporary ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นห้องทานข้าวค่ะ
เราจะเตรียมมาให้สำหรับห้า ห้าที่ค่ะหกที่หกที่หกที่แต่อยู่เพิ่มได้นะเพื่อนเยอะ
อันนี้หกที่เนาะ แต่ก็ ใช่สามารถเพิ่มได้ถึงแปดถึงสิบที่เลยเพราะว่าตรงนี้พื้นที่กว้างมากเป็นโต๊ะกลมยังได้เลยค่ะ
แล้วก็ตัวกระจกรอบบ้านอย่างที่เห็นเห็นไหมคะก็จะให้กระจกมารอบบ้านเลยเวลาที่เราไม่อยากใช้แอร์เนาะช่วงนี้ต้องประหยัดพลังงานใช่ไหมเปิดให้ลมเข้าแต่ไม่ร้อนนะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะถ้าแพนไปทางฝั่งหน้าบ้านนิดนึงนะคะเนี่ยตรงเนี้ยส่วนตัวพี่ชอบสวนไงถ้าลงแบบ
อื ม อ
ดอกไม้สวยๆหรือว่าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เห็นผีเสื้อเบาๆได้นะ
ื ม เอ๊ะตรงตรงเนี้ยสามารถทำ terrace ได้เลยนะคะข้างนอกเนี้ยเพราะพื้นที่กว้างมากทำ
ใช่
terrace ทำศาลาทำสวนได้หมดเลยค่ะ
ใช่ บ้านเดี่ยวเนี่ยข้อดีเป็นอย่างนี้แหละค่ะน้องซาร่ามันจะค่อนข้างส่วนตัวด้วยแล้วก็
ใช่
ที่นี่จะเหมาะสมกับครอบครัวเนาะ Family อย่างที่บอกไปเพราะว่าเขาไม่ให้ปล่อยรายวัน
อืม
แล้วก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุด้วยดูแลพ่อแม่น่ะ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้จริงค่ะเพราะว่าบ้านที่เนี่ยเป็นบ้านลักษณะชั้นเดียวหมดเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะตอบโจทย์มากเดี๋ยวมาในส่วนต่อไปค่ะน้องซาร่าโอ้
กว้างขวางนะคะ
จัดว่ากว้างกว่าที่อื่นๆเนาะ
อืม ใช่
ในราคานี้นะ
กระจกออกไปข้างนอกสวนเนาะ
กว้างมากๆแล้วก็จะมีห้องน้ำในห้องนอนด้วยนะคะ คือตัวพื้นเนี่ยก็จะทำเป็นกระเบื้องนะคะใช่
อืม กระเบื้องลายไม้ใช่ไหมคะเออ
เป็นกระเบื้องลายไม้ที่คล้ายไม้มาก
ใช่ตอนแรกนึกว่าไม้จริงแล้วไปจับอ้าวกระเบื้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็หัวนอนเนี่ยจะบิ้วมาอย่างนี้ แต่ว่าในราคาเริ่มต้นของเราอะเนี่ยเจ็ดล้านหนึ่งนะคะ
เจ็ดล้านหนึ่ง
จะไม่ได้ไม่ได้มี built-in มา อยากให้คุณลูกค้ามาเลือกแพ็กเกจเอานะคะ
อือฮึ
ว่าชอบโทนไหน อยากได้อะไรบ้าง แต่ถ้ามาตรฐานโครงการบิวก็จะบิวมาอย่างนี้ อย่างตู้นี้ห้องนอนที่สามซาร่าดูสิ แต่ตู้ยังใหญ่มาก you เปิดดู you เปิดแล้ว you เดินเข้าไปเอาตัวเองเข้าไปซุกแฟนได้เลยนะ
ใหญ่จริงนะ
เข้าไป ปิดให้ซาร่าเข้าไปได้เลยนะเนี่ย ดูดิ อะไรนะพี่
ปิดจริง
ไม่มีผู้หญิงอยู่ในนี้ ทำประตูล็อก
โตคือแป้ง
โอ้ สูงมากค่ะ
ใหญ่สูงกระจกโอ้โหถึงเพดาน
เออใช่
กระจกสูงถึงเพดานค่ะ
สูงมากนะเพื่อนๆ
อ่าโอเคฝั่งด้านนี้เป็นห้องน้ำนะพี่ ห้องน้ำที่ใช้ใช้ใช้รวมกับ living room
ใช่ค่ะ
มัน connect กัน
เวลาเข้าห้องนี้นะคะ รบกวนคุณลูกค้าอย่าลืมปิดอีกฝั่งหนึ่งไว้
ที่นี่เนี่ยค่อนข้างกว้าง ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำกว้างหมดทุกห้องค่ะ พื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือมากค่ะ
เออเขาก็เขาก็ทำมาครบนะคะ ไฟก็ซ่อนแล้วก็มีที่ดูดควันให้เรียบร้อยไม่ต้องไปติดเพิ่ม
สวยค่ะ
อ่าจัดว่าได้
อย่างนี้เขาให้มาด้วยเนาะ พวกฝ้าพวกไฟอย่างเงี้ยได้มาค่รบ
ใช อันนี้เหมือนเดินทัวร์แบบเดินในสวนเนาะ ทั้งทงที่แบบเหมือนเป็นสวนใหญ่ที่มีบ้านมากั้นอะห้องที่เล็กที่สุดแต่อยู่ตรงกลางนะ
นี่เขาวาง lighting สวยเนาะพี่ที่เนี่ยดู
ใช่
อย่างนี้เขาก็ให้มาด้วยเนาะพวกพวก lighting เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เขาก็จะมีการตกแต่งคนทั่วไปอ่ะไม่ชอบให้ฝ้าเนี่ยกับหัวเตียงเนี่ยเป็นขอบเป็นหลุม
ฝ้า
ตรงนี้ไม่ได้เป็นหลุมเป็นเกินออกมาค่อนข้างดีกับฮวงจุ้ยค่ะคนไทยค่อนข้างถือ
อืม
ตัวฝ้านี่จัดว่าผ่าน ตัวไฟก็ไม่ได้โดนที่นอน ที่นอนที่ให้มาเนี่ยซาร่าก็ king size ค่ะ แต่พูดถึงการตกแต่งตรงนี้ก็จะมีกรุเป็นกระจกให้ด้วย ไม่ถึงสิบล้านเริ่มต้นได้ดีนะคะ ให้ให้คุณเลือกแบบซื้ออะไรเพิ่มได้
ก็ยัง ยังเหลือพื้นที่ให้เราตกแต่งได้อีกเนาะ
ใช่ใช่จริงๆบ้านเนี้ยเหมาะกับคนอยากแต่งบ้าน ตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะ ห้องนอนที่สองเนี่ย
ใช่
แต่จะเป็นโทนแบบ dark ๆหน่อย ห้องน้ำห้องห้องนอนที่สองอะค่ะห้องนอน
อืม ห้อง
master bedroom ใหญ่มากค่ะ
อู้
ใหญ่เท่าบ้านหรูเลยค่ะ
ดูความกว้างห้องนี้พิเศษตรงที่ว่าเราได้วิวสระว่ายน้ำตรงนี้เลยค่ะ เปิดประตูกระจกออกไปก็ลงน้ำได้เลยค่ะห้องนี้
แต่ว่าน้องซาร่าสามารถเพิ่มขนาดได้ในกรณีที่ชอบ แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนสีกระเบื้องพื้นได้นะคะ ตัวโรงรถเนี่ยพิเศษมากจะมีห้องเก็บของให้ด้วย แต่ถ้าใครไม่ต้องการเนี่ยืทำเป็นห้อง
อ ม
maid ห้องแม่บ้านได้เลย ให้
ไฮไลท์ของบ้านนี้คือห้องน้ำห้องนี้เลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการที่ไม่มี step เลยในบ้าน คือบ้านพื้นอาจจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลย จะไม่มี step ไม่มีไม่มีเดินลงไม่มีเดินขึ้น ซึ่งอันนี้เหมาะกับผู้สูงอายุมากค่ะ
ถ้ามี step แบบกำลังโมโหโมโหอยู่เดินมาเจอ step นี่โมโหเลยนะ
นี่ โอ้เดินตุ๊บชน
เดี๋ยวเชิญเข้าไปดู rain shower ของจริงในห้อง master bedroom ห้องน้ำ
ที่นี่นะคะ ใช่ค่ะ <laughs> ที่นี่นะคะมี rain shower แบบ real rain shower I'll show you นี่ค่ะ ตรงนี้ open air real rain shower จริงๆค่ะ ถ้าฝนตกลงมานี่คือ rain shower จริงๆนะคะ
เอาต้นไม้มาใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครจะรักธรรมชาติมากต้องการให้แบบเข้ามาในบ้านเลยอะไรแบบเนี้ย
อื มมี sink his and her ห้องน้ำเราก็ได้ทั้งหมดนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆเนี่ยไม่ต้องให้อ่างเราก็ได้บ้านเจ็ดล้านทั่วไปไม่เห็นใครให้เลยบนพื้นที่ขนาดนี้ทั่วไป
อุ๊ยแต่ที่นี่ให้
สี่สิบ ตารางวาเองเนาะตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะ เอาจริงๆก็ที่เราขายดีอะค่ะที่นี่นะคะ ที่เขาขายดีก็เนี่ยแหละหนึ่งโครงการใหญ่แล้วก็มีส่วนกลางดี
อืม
แล้วก็บ้านได้พื้นที่เยอะ
ประตูนี่ใช้วัสดุอะไรนะพี่บอล
ประตูไม้สักแท้ของกุญแจหรืออะไรเป็นของฮาฟเล่หมดเลยค่ะ คือเราจะใช้พูดง่ายๆว่าเราใช้โครงสร้างที่มั่นคง
อืม
เพราะว่าเรามีการรับประกันบ้านนะคะก็คือว่าของอะไรพวกนี้ก็ต้องทนทนหน่อยเนาะ
อืม
เป็นไงบ้างคะน้องซาร่าวันนี้พี่บอลทำเพื่ออยู่เลยนะเนี่ยนี่เที่ยงเปรี้ยงๆแบบวิวบ้านหลังนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เราบอกกันนะคะว่าบ้านหลังเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ครอบครัว ที่นี่เขาไม่ให้ปล่อยเช่ารายวันด้วย
เป็นที่อีกที่หนึ่งที่แนะนำในพัทยาเลยนะคะ ใครที่มาชมคลิปของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจปรึกษาจะซื้อหรือไม่ซื้อสอบถามเรื่องการกู้หรือการวางเงินยังไง มีเงินเท่านี้ต้องทำยังไง ก็ทักไลน์แอดหรือว่าโทรมาหาพวกเราได้โดยตรงนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้เอามายืนยันเดี๋ยวลดให้แบบเกินแสนแน่ๆค่ะ
ค่ะ
คือแบบ ชนให้อ่ะ สุดชีวิตให้เลย แล้วก็ดูแลด้วย ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้
ค่ะ เราก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ เราก็ต้อง
เดี๋ยว ใช่เราต้องไปเจอกันอีกคลิปต่อไป เดี๋ยวรอดูว่าจะไปถ่ายอะไรนะ
ใช่ ค่ะ โอเคค่ะ
บ๊ายบาย พอแล้ว